Legacy Media คุณผู้ฟัง คืออาจจะใช้คำว่า traditional media หมายถึงว่าสื่อกระแสหลัก แต่จริงๆตอนนี้มันไม่ใช่หลักคุณ มันเป็นสื่อกระแสรองไปแล้ว คือ legacy media คือ สื่อที่เป็นตำนานมีรากฐาน มีการพัฒนาเรียนรู้ มีจริยธรรมสื่อเอางี้ก็แล้วกัน ทีนี้พอพูดจริยธรรมสื่อมันพัวพันไปถึงเรื่องผู้บริโภค คือผู้บริโภคเนี่ยคือฟังแล้วผมเคยใช้คำว่าแหมเหมือนเรากินโทรทัศน์จริงๆไม่ใช่ มันคือคนดูนั่นเอง ทีนี้ผู้บริโภคคือคนดู คนไม่ได้ดูก็เป็นสาธารณะดังนั้นการคุ้มครองผู้บริโภคคือการคุ้มครองประโยชน์สาธารณะไปด้วย มันมี case study ซึ่งอยู่ระหว่างทางใหญ่มากๆอยู่อย่างที่เราเกริ่นกันไปแล้ว และตอนนี้ขอกลับไปดูคนกำกับดูแล จากยุคที่เป็น Legacy Media สู่ยุคที่เป็น Social Media ท่านนี้อยู่ในหัวเลี้ยวหัวต่อนั้น คุณสุภิญญากลางณรงค์อยู่ในสายแล้วครับ สวัสดีครับ คุณสุภิญญาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> ไม่ได้คุยกันนานเลยนะครับ นานมากๆจริง ๆ นึกขึ้นเพราะว่าเห็นไปที่นิเทศจุฬาตอนเคสของอาจารย์
ค่ะ
พิรงรอง เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องนั้นด้วยเหมือนกับเป็น
อืม
case study ที่เอามาอธิบายเรื่องทั้งหมด แต่ตอนนี้ขอคุยภาพใหญ่ก่อน คือคุณสุภิญญาอยู่ในยุคที่เปลี่ยนสื่อ หมายความว่า disruption ในวงการสื่อเนี่ยมันเกิดในยุคคุณสุภิญญาเลย แล้วสื่อที่เป็นสื่อกระแสหลักกลายเป็น legacy media มันดู <laughs> มีเกียรติแต่มันดูเบาๆยังไงไม่รู้ และขณะเดียวกันสื่อออนไลน์ก็มาแรงๆ
อืม
ทีนี้ตอนนั้นมันมีปัญหาอะไรยังไงบ้าง จนถึงตอนนี้มันมีปัญหายังไงบ้าง เพื่อเราจะได้เดินต่อไปครับ คุณสุภิญญาครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขออภัยในความเสียงอาจจะแหบนิดนึงนะคะ เป็นโรคที่ภูมิแพ้
นั่นแหละโลกฮิตโลกฮิต
กรุงเทพเหมือนหลายคนตอนนี้
เข้าใจฮะ
ก็ <coughs> คือใช่ค่ะ ก็คือเราอยู่ในช่วงที่ เมื่อสัก ตอนที่ทำกสทช.ชุดที่แล้วนะคะ
ฮะ
ตอนนั้นเนี่ยเราเปลี่ยนผ่านจากระบบ โครงสร้างที่สื่อเนี่ยมันอยู่ในระบบ ผูกขาดโดยรัฐโดยระบบสัมปทานมานานเลยต้องเท้าความก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็อลวนอลเวงอยู่หลายทศวรรษมากในการที่จะออกกฎหมายมีกสทช.เรียกคืนขึ้นความถี่เปลี่ยนจากระบบสัมปทานมาเป็นระบบใบอนุญาต
อือฮึ
ด้วยความที่เราเชื่อมั่นว่ามันจะทำให้ระบบสื่อมันดีขึ้นสื่อมีเสรีภาพมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็อลวนในการสู้กันเรื่องนั้นเยอะมากค่ะทุกคนจำได้ย้อนกลับไปตั้งแต่หลังปี 2540 นะคะที่จะเริ่มทำงานพอดี
ครับ ครับ
จนมีกสทช.ชุดแรกเราก็เข้าไปทำงานแล้วก็พยายามจะเหมือนจัดระบบระเบียบอะไรที่มันดูไร้ระเบียบอะไรที่มันดูไม่โปร่งใสให้มันเข้าระบบระเบียบ ซึ่งเสียเวลาไปมากจนมีกสทช.จนแบบมีดิจิทัลทีวีจนมีผู้ประกอบการโทรคมแต่เดียวกันเทคโนโลยีมันก็
อืม
disrupt ตัวของมันเองในหนึ่งเนี่ยถ้าย้อนกลับไปให้เราไม่พยายามจะพยายามออกกฎหมายเลยมากำกับจริงๆโลกมันก็คงจะเปลี่ยนด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วนะคะ
อือฮึ
มันก็ทำให้ช่วงรอยต่อตรงนั้นเนี่ย เราก็ไปโฟกัสในเรื่องของการเปลี่ยนระบบกฎหมายเพื่อให้มันสากลมากขึ้นนั่นแหละนะคะแต่ว่ามันก็เลยทำให้เรื่องเทคโนโลยีเนี่ยเราก็อาจจะตั้งรับยังไม่ทันเช่นกสทช.ชุดที่แล้วก็
อืมอืม ครับ
ทำการประมูลดิจิทัลทีวีด้วยความที่เปลี่ยนผ่านระบบเทคโนโลยีจากอนาล็อกเป็นดิจิทัลด้วยแต่ขณะเดียวกันเราก็อยากจะทำให้มันโปร่งใสขึ้นจากเมื่อก่อนเป็นระบบสัมปทานที่ใครใกล้ชิดภาครัฐคนนั้นก็ได้สัมปทานยาว 30-40 ปีมาเป็นระบบแข่งขันแบบเปิดเผยโทรคมนาคมก็เช่นกันนะคะ
อือฮึ
แต่ว่าพอหลังจากประมูลจัดสรรไปแล้วเนี่ยเราก็เห็นว่า ทิศทางทั่วโลกก็คือ สมาร์ทโฟนทั่วโลกราคาถูกลงเพราะว่าจีนก็เริ่มมาผลิตสมาร์ทโฟนด้วยเมื่อก่อนอาจจะมีแต่แบบยุโรปหรือมีอเมริกาหรือ iPhone ใช่ไหมคะ
ครับ
จุดเปลี่ยนอันหนึ่งก็คือพอไอ้โทรศัพท์มือถือเครื่องเล็กๆราคาถูกลงแล้วก็กสทช.ชุดที่แล้วมาประมูลคลื่น 3G เนี่ยมันก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่เปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคเลยค่ะ
ครับอืม
ทุกคนก็กลับมาใช้ชีวิตกันกับมือถือมาจนทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการรับรู้ข้อมูลข่าวสารหรือว่าแม้แต่การทำธุรกรรมทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่การประชุมทำงานการเรียนแล้วก็มีโควิดมาสำทับอีกรอบหนึ่งเนี่ยที่ทำให้มันเร่งเร้า
อืม
Digital Disruption เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงแบบเร็วมากแบบก้าวกระโดดอันนี้มันก็เลยทำให้ระบบนิเวศสื่อเนี่ยมันก็เรรวนไปหมดเลยแล้วพอดีองค์กรกำกับดูแลก็มีปัญหาอีกแทนที่จะปรับตัวให้คล่องตัวกลับกลายเป็นย้อนยุคไปสู่แดนสนธยานี่ขออนุญาตวิพากษ์วิจารณ์
ครับ อืม
มันก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะนำเป็นธงนำในการที่จะเป็นตัวแทนสังคมในการที่จะ regulate หรือว่าส่งเสริมได้นี่คือสภาพการที่เกิดขึ้นกับกสทช.ด้วยอะค่ะ
โอ้โหคุณสุภิญญาพอจุดประเด็นว่า คนกำกับดูแลย้อนยุคไปสู่แดนสนธยานี่ฟังมืดมนอนธการจังเลยอะทีนี้เอาอย่างนี้ผมเข้าใจประเด็นนี้ก่อนมันต้องขยายกันเยอะคงต้องทำสัมมนากันเลยทีเดียวทีนี้ ไอ้เจ้าปัจจุบันพอเราพูดว่าคือคำว่า OTT คือพอพูดถึงสื่อเนี่ยมันมีคำวิชาการออกมามากมายคุณสุภิญญาฮะแต่ว่าเราเองในฐานะผู้บริโภคหรือว่าคนใช้งานทั่วไปก็ใช้โทรศัพท์เนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรมันคือ over the top อะไรมันคือ
อืม
legacy media อะไรมันคืออะไรไม่สนใจหรอก แต่ว่าเอาพูดง่ายๆ มันคือ streaming มันคือสื่อออนไลน์พอสื่อออนไลน์เนี่ยมันก็จะเป็น over the top แล้วอันนี้เป็นคำเทคนิคนี่ขณะเดียวกันเมื่อกี้อาจารย์แพทยกตัวอย่างว่าเฮ้ยมันต้องกำกับดูแลต้องใช้คนกันเยอะแยะยังไงว่าก็จำได้ว่ามันมีเครื่องมือที่เรียกว่า social listening หรือปัจจุบันมันอาจจะก้าวสู่ AI มันคือทุกวันเนี่ยคุณสุปิญญาพูดถึง deep fake แล้วก็พูดถึงจริงๆแล้วเราอาจจะต้องพูดไปถึงเรื่องราว deep seek หมายถึงว่าไอ้เทคโนโลยีใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นเร็วมากเนี่ย แล้วมันก็ disrupt วงการ AI ยังไม่ทันที่เราจะรู้จัก AI ดีก็เริ่มจะ disrupt แล้วด้วยกลไกราคาคือหมายถึงว่ามันไปเร็วเหลือเกิน แล้วกลายเป็นว่าคนกำกับดูแลก้าวถอยหลังแล้วเราจะไปยังไงกันต่อคุณสุภิญญาเราต้องเอายังไงดีอย่างนั้น
จริงค่ะเดี๋ยวพอผู้ที่พูดถึงเรื่อง OTT อาจจะขออนุญาตให้ข้อมูลนิดนึงนะคะ ถ้าเชื่อมโยงกับกสทช
อ่า
ในเคสล่าสุดเนี่ยมันก็มีความคาบเกี่ยวกันนิดนึงก็คือว่า
ฮะ ใช่เลย
ทีวีในประเทศไทยตอนนี้มันมี4ระบบนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องทีวีเนี่ย
ครับ
ก็คือมีระบบภาคพื้นดินก็คือดิจิทัลทีวีไปตามเสานะคะ
ฮะ
ที่กสทชประมูลด้วยค่ะ แล้วก็เคเบิลทีวีซึ่งก็ไปตามสายเหมือนกันนะคะ
ครับ
แล้วก็มีทั้งแบบจ่ายสมาชิกแล้วก็ดูฟรีนะคะ
ครับ
แล้วก็มีดาวเทียมที่มีทั้ง KU band CU band ที่เราเห็นกันนะคะซึ่งเป็น
อืมครับ
มันฮิตมากเมื่อก่อนที่จะมีดิจิทัลทีวีแล้วก็มี IPTV ทีเนี้ย IPTV เนี่ยมันมีความคาบเกี่ยวกับ
อา
OTT
ฮะ
อะไรกันแน่เป็น IPTV อะไรกันแน่เป็น OTT นะคะ
โอ้ครับ
IPTV ก็คือการที่เป็นทีวีคล้ายๆเป็นทีวีรูปแบบ format แต่คล้ายๆเป็น Pay TV นั่นแหละ มีการ subscription มีการมัดรวมช่องรายการมาอยู่ด้วยกัน มีการเข้ารหัสใช่ไหมคะ
อืม
อันนี้เขาเรียกแต่ว่าตัวส่งสัญญาณนำสัญญาณเนี่ยมันเป็นอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเอง แต่มันมีกระบวนการเข้ารหัส
อื ม
มีการบอกรับสมาชิก ซึ่งอันนี้มันก็มีหลายรายมาทำนะคะ
ครับ
แต่ว่าอาจจะมีบางรายที่อาจจะไม่มาขอใบอนุญาต IPTV แต่ว่าเรียกเป็น OTT ซึ่งอันนี้มันก็น่าจะเป็นดีเบตอันหนึ่งส่วน
อืม
OTT Over the Top มันเป็นคำกว้างที่พูดรวมทั้งหมด ในการส่งคอนเทนต์นะคะ ผ่านระบบออนไลน์ที่เราเข้าใจกัน ซึ่งอาจจะเป็นสตรีมมิ่งเหมือนบริษัทบางบริษัทที่ให้เราดูซีรีส์ กันยาวได้เลยนะคะ หรืออาจจะเป็นพวกโซเชียลมีเดีย
อืม
YouTube หรือช่องต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรืออาจจะเป็น
ครับ
คนทีวีปกติแล้วไปทำแอปพลิเคชันอะไรพวกนี้มันก็เป็น over the top เหมือนกัน ที่มันมีรายละเอียดทางเทคนิคที่มันต่างกันอยู่นิดนึงนะคะ
ฮะ
แล้วก็กฎหมายเรื่องของ IPTV กับ OTT ซึ่งน่าจะเป็นดีเบตในเคสล่าสุดของกสทช ก็อาจจะไม่มีเวลาพูดเยอะ
อืม
แต่ถ้าเราพูดถึง OTT ภาพรวมทั้งหมดที่มันอยู่ในจักรวาลของอินเทอร์เน็ตอันนี้ก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องยากมากในการที่จะกำกับดูแลคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหานะคะ
ครับ
สิ่งที่กสทช ควรจะทำก็คือว่าอาจจะต้องแยกเหมือนกับว่าเหมือนชุดที่แล้วเขาวางไว้แล้วว่า มันมีในจักรวาลเนี่ยมันมีเรื่องโครงข่าย <coughs> แล้วก็มันมีในเรื่องของช่องรายการ แล้วมันมีในเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภค แล้วก็มีในเรื่องของคอนเทนต์นะคะ
ครับ
แล้วก็มีเรื่องของการกำกับแข่งขันเสรีเป็นธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าเราต้องดูให้หมดทั้งระบบ แล้วก็เอาโจทย์เรื่องของผู้บริโภคเป็นตัวตั้ง แล้วก็เอาโจทย์เรื่องการแข่งขันที่เสรีเป็นธรรมเป็นตัวตั้ง แล้วเราอาจจะเห็นว่าการกำกับดูแลที่มันควรจะเป็นมันควรจะเน้นแบบไหนเรื่องใด ซึ่งบางเรื่องอาจจะใช้กฎหมายเข้มข้นได้ บางเรื่องกฎหมายมันอาจจะช้าไม่ทันการ มันอาจจะต้องใช้วิธีในเรื่องของ ใช้แนวคิดเขาเรียกว่า co-regulation หรือว่าแนวคิดในการเจรจาต่อรองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ารัฐเอาประโยชน์ประชาชนเป็นตัวตั้งเราก็อาจจะต้องคุยเอาแพลตฟอร์มมาคุยเอาผู้ให้บริการต่างๆมา
อืม
mapping กันเลย แล้วก็ดูว่าใครอยู่ตรงไหนยังไง แล้วมันจะกำกับยังไงไม่ให้เกิดการเอาเปรียบกันและกันนะคะ
ครับ
ซึ่งอาจจะไม่มีเวลาขยายในส่วนตรงนี้แต่มันต้องมีคนทำแต่มันอาจจะต้องทำ mapping ก่อนแล้วมันอาจจะต้องดูโมเดลจากต่างประเทศแล้วมันก็ต้อง
ครับ
forecast หรือ foresight ในอนาคตว่าสภาพการมันจะเป็นยังไงแล้วถ้าผู้ได้รับผลกระทบมันควรจะกำกับยังไง
อืม
โซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มที่อยู่ต่างประเทศเดี๋ยวนี้ก็ทยอยมาจดทะเบียนในประเทศไทยแล้วเพราะเขาต้องทำธุรกิจเขาต้องขายของ
ครับ
เพราะฉะนั้นจะอ้างว่ากำกับดูแลไม่ได้ก็คงไม่ใช่แต่ประเด็นที่คนยังคลางแคลงใจก็คือเวลากำกับเนี่ยกำกับเพื่อใครกำกับไปในเน้นแต่คอนเทนต์ที่วิจารณ์รัฐบาลหรือเปล่าหรือกำกับเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคตรงนี้หน่วยงานกำกับดูแลหรือภาครัฐอาจจะต้องทำให้ชัดว่าธงเราอยู่ตรงไหนแล้วสังคมเนี่ยน่าจะพร้อมสนับสนุนในการที่เราจะกำกับบริการ over the top นะคะซึ่งถ้าเราไม่กำกับระยะยาวเนี่ยผู้ประกอบการในไทยก็จะเสียเปรียบอยู่แล้วแล้วก็
อืม
ผู้บริโภคก็จะเสียเปรียบเพราะว่าไม่รู้จะร้องเรียนกับใครเพราะว่าพอร้องเรียนแล้วทุกคนก็โยนกันไปโยนกันมาว่าไม่มีกฎหมายไม่ใช่หน้าที่
ห้า
กรณีโทรศัพท์มือถือล่าสุดที่มีปัญหามีแอป ให้กู้เงินที่มันไม่ถูกต้องอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆกสทช.ต้องตื่นตัวได้แล้วเรื่องนี้เพราะว่าคุณเป็นคนให้ใบอนุญาตโทรศัพท์มือถือรายนั้นคุณอาจจะอ้างว่ากฎหมายมันไม่ครอบคลุมไปถึงแอปที่มันอยู่ในมาตรฐานเครื่องแต่ถ้าคุณเห็นปัญหาคุณต้องลุกขึ้นมาแล้วก็ revise ประกาศออกประกาศอะไรได้แล้วหรือแสดงแอคนิดนึงว่าเรากำลังทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้สังคมเห็นแต่เราก็ไม่เห็นนะคะ
อืม
อันนี้คือความต่างของกสทช.ชุดนี้กับชุดที่แล้วจริงๆเนี่ย result การแก้ปัญหาอาจจะแย่พอกันไม่ใช่อาจจะไม่ดีพอกันนะคะแต่ว่าสิ่งที่สังคมอยากเห็นก็คือการเรียกความเชื่อมั่นความมั่นใจอย่างน้อยเนี่ย
อืม
performance ต้องมี result อาจจะยังไม่ถึงแต่ performance ต้องมีแต่ถ้า performance ไม่มีด้วย result มันก็ไม่เกิดนะคะ
ครับ
ซึ่งสิ่งที่เราเรียกร้องภาครัฐทุกหน่วยงานในวันนี้คือให้ลุกมา action ไม่ใช่แค่กสทช.อย่างเรื่องปัญหาแก๊ง call center อย่างที่เราเห็นตอนนี้พอมี แรงบิดจากต่างประเทศมาทุกคนก็ active กันแล้วก็ทำงานกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บใช่ไหมคะ
ฮะ
สาวปัญหาออกมาได้แบบโอ้โหคลี่ปมกันไม่จบไม่สิ้นเลย แต่ว่าถ้าทำกันเองไม่ได้ไหมอะไรเงี้ยเรามีหน่วยงานมีทรัพยากรดูงานต่างประเทศกันมาเยอะแยะอันนี้พูดทุกหน่วยงานเลยนะคะที่เป็นภาครัฐอ่ะต้องขยับได้แล้วอย่างน้อยคุณต้องมี
อืม
performance ในการที่จะแก้ปัญหาพยายามจะแก้ปัญหาให้ประชาชนส่วน result มันอาจจะเป็นไปอย่างดังใจบ้างไม่ดังใจบ้างแต่ถ้าพยายามจะทำงานอย่างน้อยสังคมก็เข้าใจแล้วก็ให้อภัยได้กว่าแบบไม่เห็นว่าทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห คุณผู้ฟังครับขออนุญาตนะครับคุณสุภิญญาว่าจะ จับประเด็นให้ง่ายขึ้นคือคุณสุภิญญาพูดเนี่ยเข้าใจมากเพราะว่าวาดเองอยู่ตรงนี้มาตลอดชีวิตอย่างที่เราทราบกัน มันมี2ประเด็นก่อนเอาว่า IPTV กับ OTT เมื่อสักครู่ พอบอกว่ามันเป็นเทคโนโลยีแล้วมันยังแยกไม่ชัดมันเกิด gray area ว่าอะไรเป็น OTT ซึ่งกว้างมากและอะไรเป็น IPTV มันอาจจะมีกติกาบางอย่างและตอนนี้ยังเป็นดีเบตที่เถียงกันอยู่ถ้าลองเถียงกันในจุดนี้แล้วเนี่ยซึ่งสุดท้ายตรงนี้มันกลายเป็นคดีด้วยคืออาจารย์พิรงรองอยู่ในคดีนี้
ใช่ค่ะใช่
แต่อาจารย์พิรงรองเนี่ยท่านใช้ความเป็นศาสตราจารย์ดรคือที่วัดพูดในที่นี้หมายความว่าถ้าเรียนรู้มาโดยตรงกับเรื่องนี้คุณสุภิญญาก็เรียนรู้เรื่องสื่อมาโดยตรงเช่นกันคือวัดเองเนี่ยเป็นผู้ใช้สื่อเป็นคนทำงานสื่อ ก็จะเท่าทันมันแต่ว่าการคุ้มครองผู้บริโภคในมือที่เอื้อมไปยังไม่ถึงในแง่กฎหมายมันยังมีพื้นที่ให้ถกเถียงเนี่ย ถ้ามันไม่สามารถจะเอื้อมไปได้มันก็เกิดช่องโหว่คุณสุภิญญาก็มาอธิบายถึงเรื่องแอปกู้เงิน Call center อันนี้มันก็เลยชัดขึ้นมาว่าพอไม่ได้ทำไม่ได้คุ้มครองสาธารณะประโยชน์สาธารณะหรือผู้บริโภคมันเลยเกิดสิ่งนี้แล้วถ้าเจ้าหน้าที่บอกว่าทำไม่ได้เพราะว่าไม่มีกฎหมายรองรับมันจะกลายเป็นว่าเดี๋ยวกลายเป็นว่าใช้อำนาจหน้าที่เกินซึ่งมันอยู่ในคดีอาจารย์พิรงรองด้วยอีกข้อหนึ่งคือ เอ๊ะแล้วอย่างไรใครต้องทำแล้วมันเป็น157ไหมมันกลายเป็นละเว้นหรือปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบไหมคือถ้าทำก็เดี๋ยวจะปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ ไม่ทำก็จะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไหมคุณสุภิญญาเข้าใจคำถามว่าใช่ไหมฮะแต่ว่าในสังคมมันไม่สามารถจะมีช่องว่างตรงนี้เกิดขึ้นได้มันไม่ควรจะมีเนี่ยคุณสุภิญญาครับ
อืม ใช่ค่ะก็นี่แหละพอเกิดที่โรงแรมเอฟเฟกนะคะแบบทำงานตามหน้าที่มีเรื่องร้องเรียนและพยายามจะแก้ปัญหาก็โดนฟ้องหนักหน่วงแล้วก็โอ้โห เจอคำพิพากษาซึ่งยังไม่สิ้นสุดนะคะจริงๆอาจารย์ก็ยังไม่ผิด
ครับ ครับใช่ใช่ใช่ครับ
มีสิทธิ์สู้ในชั้นอุทธรณ์แต่ว่ามันก็ทำให้ใจเสียใจหายแล้วก็มันก็เป็น domino effect ในหน่วยงานภาครัฐทั้งหมดเลยก็คือื่เป็นเกียร์ว่างกันหรือเปล่าอันนี้คือ
ใช่ อ นๆใช่เลย ใช่เลย
เป็นผลกระทบที่ไม่อาจประเมินได้อะค่ะ
ครับ
แล้วพวกเราจะพึ่งใครมองตาปิดๆนะคะ
อืม
มันเหมือนตอนนี้ปัญหามันรุมเร้าเรามากเลยแล้วก็เรื่องของสื่อสารทั้งระบบมัน disrupt มากจริงๆเราต้องการหน่วยงานรัฐที่มีวิสัยทัศน์ตั้งใจทำงานแล้วก็ถือผลประโยชน์ผู้บริโภคเป็นสำคัญอะเราถึงจะฝ่าไอ้ disruption หรือว่าการถูกโอ้โห รุมเร้าได้ไม่งั้นเราลำบากแน่ๆเพราะเราก็ไม่ได้มีซอฟต์แวร์ไม่ได้มีฮาร์ดแวร์ไม่ได้มีระบบอะไรในตัวเองนี่ยังไม่ได้พูดถึงการเข้าสู่ยุคปัญญาประดิษฐ์นะคะแต่
ฮึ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  ครับ อ๋อ <laughs> ใช่เลย
ตัว ที่มันจะมี deep fake มันจะมีอะไรที่เมื่อกี้พูดถึง
ใช่
deep อะไรพวกนี้
อืม
ในระดับโลกเขาก็สู้กันนัวเนียนะคะแต่ว่าเขาก็
ใช่แล้วฮะ
EU ก็พยายามจะ protect ประโยชน์ของตัวเองอเมริกาเขาก็มี agenda ของเขาแต่ที่ไทยเรายังไงเราอยู่ตรงไหนของตรงนี้แล้วผู้บริโภคเราก็เอามองไปมองมาเราจะพึ่งใครดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือใช่ในที่นี้ว่าตกลงแล้วขณะที่ฉันถูกหลอกเรื่องแอปกู้เงินเถื่อนซึ่งไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะมีแอปกู้เงินเถื่อนเกิดขึ้นได้เพราะว่าระบบธนาคารระบบการเงินเรามันค่อนข้างแข็งแรงยาวนานมาแต่กลายเป็นว่ามันใช้อะไรทางเทคโนโลยีหรือแล้วมันไม่มีคนไปกำกับดูแลจริงไม่ได้บอกเลยจริงคือถ้าวาดเห็นแอปที่กู้เงินได้อยู่ในโทรศัพท์มือถือว่าต้องเชื่อนะฮะว่ามันถูกต้องไม่มีใครจะไม่เชื่อได้เพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันระบบธนาคารมันจะมีแอปเถื่อนให้กู้เงินได้ยังไงอย่างเงี้ยนะแต่แน่นอนขณะเดียวกันเนี่ยไอ้การโทรศัพท์เข้ามาแล้วเกิด Deep Fake แล้วเกิด AI แล้วเกิด Fake Profile อะไรล่าสุดอย่างที่มันเป็นคดีลึกขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมันก็ยาวนานมาเรื่อยๆเนี่ยเอ๊ะแล้วมันกลายเป็นพื้นที่ที่คุณสุภิญญาบอกว่า มันจะก้าวไปไม่ได้แล้วพอเกิดพิโรรอเอฟเฟกคือคำนี้อธิบายหมายความว่า ทำในหน้าที่ซึ่งถือว่าเป็นจริยธรรมของคนที่ดูแลด้านนี้แต่ว่ามันมีความผิด ที่ถูกพิสูจน์ได้ว่าขออนุญาตเข้าไปในคดีนิดเดียวเพราะว่ามันลงมา ในข่าวแล้วคือสำนักข่าวอิสระและหลายสำนักเนี่ยเสนอข่าวนี้แล้วคือคำตัดสินของศาลซึ่งท่านก็ตัดสินไปตาม หลักฐานซึ่งโจทย์เนี่ยเขาก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเอ๊ะมันเกิดการประชุมกันแล้วมันไม่ได้เป็นไปตามประชุมหรือว่าแม้แต่ไปพูดคำว่า ล้มยักษ์และอาจารย์ท่านก็อธิบายว่าคือท่านก็เป็นคนตรงไปตรงมาท่านก็บอกยักษ์ก็หมายถึงบริษัทที่ทำผิดนะท่านหมายถึงอย่างนั้นแต่จริงๆว่าท่านไม่ได้อธิบายเพิ่มหรือเปล่าก็ไม่ทราบในศาลเนี่ยว่ามันคือพฤติกรรมที่ เบียดบังประชาชนในแง่ไหนคือผมไม่แน่ใจว่าในบนศาลเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าสู้กันในศาลมันสู้กันด้วยข้อกฎหมายคุณสุภิญญาดังนั้นดูเหมือนอาจารย์พิรงรอง ซึ่งเก่งเรื่องสื่อเนี่ย ไปแพ้ข้อกฎหมายในเบื้องต้นเนี่ยแพ้เบื้องต้นแต่ผมเชื่อว่าที่เราคุยกันเนี่ยในคดีต่อๆไปหมายว่าในการสู้รอบต่อๆไปเนี่ยก็จะเข้มแข็งหรืออธิบายได้มากขึ้นแล้วก็น่า จะอธิบายให้ศาลเข้าใจได้มากขึ้นวัดหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย คุณสุภิญญาประเมินเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากอะไรฮะมันเกิดจากความ ไม่เข้าใจซึ่งกันและกันระหว่างกฎหมายกับ การทำงานสื่อและเทคโนโลยีหรือมันยังไงหัวใจของเรื่องมันคืออะไรฮะ
ก็มันเรียนคิดว่ามันก็เป็นจริงๆความขัดแย้งระหว่างผู้ประกอบการกับ regulator มันเกิดขึ้นได้เป็นปกติอยู่แล้วนะคะแต่มันอยู่ที่ว่าใครจะใช้วิธีการตามหลักนิติธรรมมากกว่ากันเพราะฉะนั้นก็เคยอภิปรายไปที่จุฬาแล้วว่าถ้าเกิดข้อพิพาทในระดับแบบนี้เช่นสำนักงานออกจดหมายไป แล้วเอกชนรู้สึกว่าได้รับผลกระทบเอกชนก็ควรจะทำจดหมายอุทธรณ์แย้งมาที่บอร์ดแล้วให้บอร์ดวินิจฉัยว่าการกระทำของสำนักงานนั้นมันถูกไม่ถูกยังไงมีกระบวนการไต่สวนภายในมันออกไปโดยอนุอะไรยังไงอันนี้พูดในเคสว่าถ้ามันมีอะไรที่พูดตามสิทธิ์ก่อนนะคะ
ครับ
คือเอกชนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะโต้แย้งตามลำดับขั้นตอนอยู่แล้วหรือไม่ก็ไปที่ศาลปกครองอะไรเงี้ยคือขั้นตอนของอาญาและแพ่งเนี่ยมันต้องเป็นขั้นตอนแบบสุดท้ายจริงๆที่มันมีพฤติกรรมที่ทำให้เห็นว่าโอ้โห มัน อะไรนะที่มันหนักหนาสาหัสแล้วมัน
ร้ายกาจร้ายแรงอื ม
คือส่วนตัวคิดว่าเรื่องนี้จริงๆถ้าแบบมันควรจะเป็นอะค่ะก็คือว่าต้องพูดในหลักการว่ามันสามารถมีข้อพิพาทกันได้ตลอดเวลาเอกชนสามารถจะไม่พอใจได้ตลอดเวลาแต่ภาครัฐก็มีสิทธิ์ที่ต้องทำหน้าที่ของตัวเองเพราะต้องเอาประโยชน์ผู้บริโภคเป็นตัวตั้งฉะนั้นกระบวนการตามนิติธรรมหรือ
อืม อืม อืม
rule of law ที่มันควรจะเป็นตามหลักสากลก็คือว่าจดหมายที่ส่งไปถ้ามีปัญหาคุณก็โต้แย้งมาออกโดยสำนักงานเซ็น คุณก็แย้งมาที่บอร์ดออกโดยอนุคุณก็แย้งมาที่บอร์ดแล้วบอร์ดเขาจะวินิจฉัย แพ้ชนะก็ว่าไปตามกลไกแล้วเราก็วิพากษ์วิจารณ์สาธารณะก็เข้าใจกันจบนะคะมันอันนี้มันเราก็ทำงานกันต่อในเคสอื่นๆแต่เพราะมันมีคดีความที่มันฉกรรจ์ขนาดนี้มันทำให้
อืม
กระทบการทำงานนะคะแล้วก็มันทำให้บรรยากาศการทำงานมันไปต่อยากเคสอื่นๆมันก็ชะงักงานเพราะว่ามันมีงานใหญ่ๆที่รอกสทช.ทำอยู่เช่นเรื่องของการประมูลคลื่น 6 ปี ซึ่งก็จะมีสเต็กที่มันจะเกี่ยวข้องกันแล้วถ้าเกิดว่ามันมีผลต่อการทำงานของอาจารย์พิรงรองการต้องพิจารณาเกณฑ์กติกาในการประมูลรอบใหม่ที่ โปรเทคประโยชน์สาธารณะให้เกิดการแข่งขันเสรีเป็นธรรมมันจะมีผลกระทบไหมไปจนถึงเรื่องอนาคตของทีวีไปถึงเรื่องของการกำกับดูแล OTT มันรวนเรไปหมดเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ย ทีมอาจารย์พิรงรองเองก็คงต้องไปใช้เวลากับการสู้คดีเพราะมันเป็นชีวิตอะค่ะมันต้องติดคุกต้องอะไรซึ่งการทำงานเจ้าหน้าที่รัฐทางปกครองเนี่ยเขาถึงให้มีศาลปกครองไงเพื่อที่จะคุ้มครองการทำงานของเจ้าหน้าที่ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ทำงานแล้วต้องมาหวั่นในเรื่องของการต้องติดคุกตลอดเวลาเราก็จะไม่มีใครกล้าทำงานหรือเปล่าอันนี้คือเห็นชัดๆเลยว่ามันเป็นผลกระทบไม่ใช่แค่ในองค์กรกสทช.แต่ว่าหน่วยงานราชการทั้งหมดไปถามได้เลยว่าเวลาจะเซ็นจดหมายตรงนี้ทุกคนชะลอไหมเอาแล้วประชาชนที่รออยู่เป็นยังไงเขาถึงต้องให้การทำงานทางปกครองก็ว่ากันไปทางปกครองถ้ามันแบบถึงที่สุดจริงๆมันไม่มีกลไกในการไกล่เกลี่ยแก้ปัญหาแล้วมันเห็นพฤติกรรมอะไรที่มันโอ้โหหนักหน่วงจริงๆโอเคผู้เสียหายก็ไปใช้สิทธิทางอาญาและแพ่งต่อไปแต่ขั้นตอนนี้เรายังไม่เห็นกระบวนการอุทธรณ์ในกสทช.เลยซึ่งปกติสมัยที่ฉันทำงานมันก็มีผู้ประกอบการไม่พอใจเขาก็จะทำจดหมายแย้งมาแล้วก็บอร์ดก็พิจารณาแก้ไขลงมติกันไปให้มันเสียงข้างน้อยเราสู้เต็มที่แล้วเราก็ยอมรับแล้วก็ไปทำเรื่องอื่นต่ออย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือหือ
มันก็แบบว่ามันก็คลี่คลายไปแบบนี้ได้ สมัยดิฉันเองก็เคยโดนช่องฟ้อง157เหมือนกันแต่ว่ามันจบที่ศาลปกครองได้เรื่องดิจิทัลทีวีตอนนั้นหลายท่านคงจำได้มันก็สู้กันหนักมากเหมือนกัน
อืม ครับ
ขอไม่เอ่ยว่าช่องไหนแต่ว่ามันก็สู้กันระหว่างจะเปลี่ยนผ่านไม่เปลี่ยนผ่านจะออกคู่ขนานยังไงอะไรเงี้ยมันก็เป็นประเด็น
ครับครับ
ถกเถียงกันแรงมากในสังคมมันก็แบ่งเป็นสองฝ่ายเหมือนกันนะคะ
เข้าใจเพราะว่าอืม
แล้วทีเนี้ยแล้วก็เรื่องนี้มันก็ไปที่ศาลปกครองสุดท้ายก็จบด้วยการศาลท่านก็พยายามจะหาช่องออกให้มันวินวินทุกฝ่ายพอมันจบได้ที่ศาลปกครองเขาก็ไปถอนคดีอาญา
อืม อืมอืมอืม อืม
ซึ่งพฤติกรรมดิฉันตอนนั้นเนี่ย จริงๆเราก็ซนอะนะคะคือเราก็นอกจาก เราจะสู้ในที่ประชุมแล้วเราก็ออกมาใช้ทวิตเตอร์โน่นนั่นนี่อย่างเงี้ยอันนี้ขออนุญาตคือถ้าเทียบกับอาจารย์พิรงรองอาจารย์ท่านค่อนข้างสู้แบบสู้ท่านทุกเต็มที่จุดยืนท่านเต็มที่แล้วท่านก็สู้แบบในกรอบกติกามารยาทอยู่แล้วนะคะท่านไม่ได้ออกมา
เข้าใจเข้าใจ อืม รณรงค์เข้าใจฮะเข้าใจเลย
หมายถึงว่าไม่ได้ออกมาคือถ้าเทียบอันนี้ขออนุญาตเทียบกับตัวเอง
ครับ
ท่านก็สู้ตามครรลองอ่ะสู้ในห้องประชุมสู้ตามกติกากฎหมาย
อ่า ครับ
สู้แบบสุภาพเรียบร้อยอยู่แล้วนะคะก็การที่ท่านต้องมาเจออะไรแบบนี้คิดว่าหนักอะค่ะ
เข้าใจ ซึ่ง คือยิ่งถ้าคือวาดเนี่ยแน่นอนว่าเห็นเหตุการณ์แล้วเนี่ยความที่เข้าใจเรื่องกฎหมายก็เข้าใจเพราะว่าตัวเองก็มีเรื่องมีราวที่ต้องไปใช้กฎหมายแต่ว่าขณะเดียวกันโอ้คุณสุวิทยาท่อนหลังมาเนี่ยคือกำลังชี้ว่ามันมีอีกช่องทางให้เดินช่วยกันเดินไปในช่องที่มันจะไม่สร้างสิ่งนี้เถอะมันจะได้ไปต่อด้วยกันได้ทุกฝ่ายและสุดท้ายมันเป็นประโยชน์กับอุตสาหกรรม
ใช่เราต้องอยู่กันแบบวินวินนะคะโลกนี้ถ้ามันสุดโต่งต้องอยู่กันไม่ได้เนี่ยไปข้างหนึ่งเนี่ยมันทำไปยากค่ะลองดูการเมืองในระดับโลกสิตอนนี้มันโหมัน
<laughs> มันไม่ไหว เละเละเละ
เครียดมากเลยนะทีนี้เมืองไทยเราต้องประคองข้อเสนอดิฉันหรือฉันเชื่อว่าอาจารย์พิรงรองท่านก็เป็นคนที่ไม่ได้สุดโต่งทางใดทางหนึ่งแล้วท่านเป็นนักวิชาการเป็นศาสตราจารย์ท่านก็มีหลักกฎหมายหลักวิชาการของท่านก็ต้องเข้าใจว่าท่านก็ต้องยึดหลักการ
ใช่ใช่ใช่ อืมฮึอืมฮึอืมฮึ อืมอืมอืม
แต่ถามว่าการต่อสู้ของท่านโอ้โหมันสุดโต่งรุนแรงอะไรเงี้ยเราก็ไม่เห็นเลยท่านสุภาพเรียบร้อยมากเพราะฉะนั้นเราต้องหาทางที่มันไปด้วยกันต่อได้มันต้องมีงานอีกเยอะที่เรากสทช.อยู่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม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 
อันนี้คือพูดแบบปรารถนาดีต่อองค์กรที่เคยทำงานปรารถนาดีต่อภาคเอกชนว่าเจอแบบนี้ภาคเอกชนคุณก็ไม่ได้อะไรเลยเหมือนกันเพราะว่าภาพลักษณ์ก็ลำบากแล้วก็เห็นใจทั้งตัวกรรมการที่ตั้งใจทำงานนะคะและเห็นใจผู้บริโภคมากที่สุด
ครับ อืมอืมอืม ชะงักกันไปหมด เข้าใจเข้าใจ ครับครับ
เพราะฉะนั้นมันจะมีหนทางไหนไหมที่เราจะกลับ back on track อะค่ะแล้วก็ทำงานกันไปเห็นเหมือนเห็นต่างกันบ้างสุดท้ายก็ใช้กลไกในบอร์ดนั่นแหละหรือศาลปกครองนั่นแหละแล้วจบตรงนั้นแล้วก็ move on ทำเรื่องอื่นกันต่อมันก็มีแค่นี้แหละเนาะ
ฮ่าฮ่า ครับครับ ส่วนคือ <tsk> แหม คือไม่อยากจะเอาใจช่วยไปทางไหนเลยคุณสุภิญญาหมายความว่างี้คือว่าคิดว่าคือตอนนี้จะขอให้ถอนคดีเขาก็มีสิทธิ์จะฟ้องและถ้าถอนคดีตอนนี้มันจะเป็นบาดแผลกับอาจารย์พิรงรองไปตลอด คือว่าก็เลยไปคิดว่าด้วยผดุงเกียรติของท่าน ก็ควรจะต้องสู้ไปให้รู้ไป สู้ไปให้รู้ไป <laughs> หมายความว่าคือคดีของท่านนะ
ใช่ตอนนี้ถอยไม่ได้แล้วค่ะก็ต้องสู้เพราะว่าคดีมันมาถึงขั้นนี้แล้ว
ใช่ใช่ ต้องสู้ไปถึงแพ้เนี่ยเกียรติยศท่านจะได้กลับมาในอีกด้านหนึ่งจริงๆแต่ละถ้าชนะท่านก็จะได้ตัวท่านเต็มเต็มตัวกลับมา <laughs> ไม่ได้มีอะไรแต่ประเด็นว่าในด้านอื่นๆที่มันจะดำเนินต่อไปได้มันต้องดำเนินต่อไปก็ได้แต่เอาใจช่วยท่านถ้ามีโอกาสไหนก็ตามแล้วก็เราก็พูดกันอยู่ตรงนี้แล้วก็ขอส่งกำลังใจส่วนใครตามหน้าที่แล้วบอกว่าเอ้ยต้องยั้งก่อน
ใช่ ค่ะ
ก็ยั้งก็ระวังจะโดน157ด้วย ดังนั้น157มันกลายเป็น
ใช่ใช่เรียนพูดไปถึงคดีข้างหน้าท่านทราบใช่ไหมว่าคสช.มีคดีกันเองเยอะมากเลย
โอ้ย ใช่
อีลุงตุงนางไปหมดนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งอันเนี้ยก็เดี๋ยวคงต้องฝากศึกให้ค่อยคลี่มาด้วยมันจะทำยังไงให้องค์กรนี้มันฟังก์ชันได้และทำงานได้จริงๆเราต้องหาจุดร่วมกันไม่งั้นประเทศชาติไปต่อไม่ได้อันนี้ก็คือพูดไป ถึงทุกฝ่ายด้วยนะคะฝากส่วนที่เกี่ยวข้องภาคฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติ
อืม ครับครับ
ฝ่ายตุลาการอะไรด้วยเราต้องประคับประคองสังคมให้ยังมีความเชื่อมั่นน่ะถ้าสังคมใดขาดความเชื่อมั่นแล้วมันจะเดินต่อไปยากเราก็ต้องหาจุดที่มันวินวินกันทุกฝ่ายนะคะ
เข้าใจขอบคุณคุณสุภิญญาคืออย่าลืมสุดท้ายคือ
ค่ะ ค่ะ
ประชาชนหรือว่าคนตาดำๆที่นั่งอยู่เนี่ยคือเราก็ใช้ชีวิตไปตามปกติโทรศัพท์มือถือเราก็ดูทีนี้ไอ้การจะคุ้มครองอย่างตอนเนี้ยคือวัดก็เห็นว่า บางที OTT หรือแพลตฟอร์มอย่าง Netflix มันก็มีแบบภาพโป๊หลุดออกมาซึ่งมันก็หลุดออกไปทั่วโลกไม่ใช่หลุดแต่เฉพาะเมืองไทยมันก็ทำให้เห็นว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ดูแลกันได้จริงๆอย่าลืมว่าเด็กเขาก็เข้าถึงสิ่งเหล่านี้หรือว่าโลกมันต้องไปในทิศทางนี้แล้วไอ้ความก้าวร้าวหรือความไม่ได้ดูแลกันหรือไม่ได้เตือนกันในทางบวกสุดท้ายมันสร้างสังคมที่มันอาจจะน่ากลัวต่อไปได้ในอนาคตอันนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้เพราะทุกคนก็มีลูกมีหลานนะคุณสุภิญญาเนาะไม่ว่าจะยังไงก็ตาม
อืม ใช่ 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 ใช่ค่ะ
ต้องขอบพระคุณนะทีนี้โอกาสหน้าเราจะคุยกันต่อครับขอบพระคุณอย่างสูงครับคุณสุภิญญาครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะเป็นกำลังใจให้เหมือนกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับครับ